สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกับผมและก็น้องเหมือนเช่นเคยทุกวันนะครับ วันนี้นะครับเรามีส้มตำนะครับตำหมึกทาโกะนะครับผมวันนี้เนาะโอ้โห
เอเลี่ยน เอเลี่ยนเอเลี่ยน
เอเลี่ยนเมืองนอก
หัวเบลอเลย
นี่ ดู
โอ้
โอ้โหหนวดเบ้อเริ่มเลยคุณผู้ชม วันนี้เราตำซั่วตำมั่วนะครับผมใส่ขนมจีนนะครับ
ไม่ได้กินนานนะเกม
ไม่ได้กินนานมา
ทาโกะ
จัดกันเลยทาโกะเดี๋ยวขนมเส้นมันจะอืด ตัดก่อนตัดหนวดก่อน
โอ้ย
เอาเลย จัดการ อยากกินอะไรจัดการเลย
อาจารย์มือผมอะ
นี่หมึกครับผม โอ้หนวดหมึกอย่างใหญ่เลย เป็นจังไหน
แซ่บ รสดังรสเดิม
เอา หนวด นานทีจะได้กินเด้อ
ใช่
บ่ใจอย่ามีปัจจัยหลายเด้อซื้อมามันนะ <laughs> ของอร่อย
ของอร่อย
ส่วนมากจะกินหมึกบ้านเราหมึกทาโกะไม่ค่อยได้กิน
ลืมรสชาติไปแล้วเนี่ย
หมึกนอกหมึกนอก
อร่อยนะ ไม่ต้องจิ้มอะไรก็อร่อย
เนื้อมันหวาน
ใช่
ส้มตำ
กุยกุยขึ้นมาคุณผู้ชม หนึบหนับ เนี่ย แน่นมากเลยหนวดมันอะ
เนาะ
กัดเข้าไปแบบ ฉ่ำ
มานะครับคุณผู้ชมเที่ยงๆแบบนี้นะครับผมหาข้าวหาปลามากินไปพร้อมกับพวกเราเลยนะครับ ต้องเอาส้มตำมากินด้วยกันจะได้แซ่บไปพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชม่
ใช
เตรียมเลยส้มตำแซ่บๆอย่างเงี้ย
ผมก็ชอบนะเวลากินข้าวแล้วแบบนั่งเปิดคลิปอาหารอะไรเงี้ย <laughs> มันฟินอะ
น้ำตำนัวมากดูคุณผู้ชม
เด็ดมากเลยอะ
ปลาร้าแบบนัวมาก กินปลาร้าบ่อยก็หน้าบวมนะกินน้ำปลาร้าไอ้น้ำปลาร้าเยอะ
โซเดียมมา
<laughs> หน้าผมบวมอ่ะถ้ากินน้ำปลาร้าไอ้บ่อยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรความแซ่บ
ตำไทยแก้ขัดได้เยอะ
ก็ส่วนมากเรากินแต่ปลาร้าไทยมาผสมกับปลาร้าอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ถึงผมไม่มากินกับพี่เกมผมอยู่บ้านผมก็ตำกินเองนะ
เราเนี่ยตำทุกคืน ฮะ
ไปตำทั้งคืนเหรอ
ตำส้มตำไม่เหรอทุกคืนไม่เหรอ
ไม่เอามะละกอไหนมา
อยู่บ้านก็ตำทั้งคืนไม่เหรอ
กลางวันครับ
อ๋อลืม
ไปตำยังกลางคืนน่ะ
อ๋อโอเค
เขาหลับเขานอนแล้วมาตำกลางคืนน่ะ
ครับ
แปลกๆเด้อตำกลางคืนน่ะ
เอา ถามคุณผู้ชมนี่ เวลาของแซ่บนี่ชอบกินตอนคืนไหมมันนึกหิวอ่ะ
หิวแต่ว่าหากินไม่ได้มันดึกแล้ว
อื้อหือ มันหวาน
มันหวานแล้วแบบ
ใช่
มันเป็นรสชาติหมึกอะ
มันหวานแล้วมันหนึบมากเลยที่ตรงนี้ก็กรอบอีก
กรรไกรอยู่ไหนพี่เกม เอามา ชอบมากเลย
ฮะตัดไปให้สองหน่อยหมดแล้ว
อ้าวหั่นก็ละหมดไปแล้วเนี่ย
โอ้โห
ของมันเด็ดอะ
กินเร็วมากตัดให้หมดเลยก็ได้
โอเค ว่าไงเราก็กินหมดนะไม่แบ่งใครแล้ว
เออกินเถอะ
โอ้โหไอ้ดูนวลนี่ บักห้าวเลย
อื้อหืออร่อย
แล้วก็คุณผู้ชม มา อู้ดูนี่
วางไว้
โอ้ย <laughs> ปากหมึก โอ้โหหนวดเนี้ย
เมืองไทยน่าจะมีเนาะ
ไม่มีหรอก
เออถ้าเมืองไทยมีเนี่ยจะพานนท์ไปจับสักหน่อย
หมึกทะเลเนี่ย ถ้าไปจับนะผมน่าจะได้เป็น100 ตัว
ไม่คาดหวัง
น้ำซั่วน้ำซั่วคุณผู้ชม
ผักบุ้งไม่ได้กินเลย ลืมผักบุ้งไปเฉยแล้ว
หมึกมันเด็ดอ่ะ
ผักบุ้งขาวแล้วก็ผักบุ้งนาเนี่ยผักบุ้งนานี่ผักบุ้งนานี่ผักบุ้งอย่าง ผักบุ้งขาวยอดขาว
คล้ายๆกันดูบอกเนาะ
อร่อย
แล้วตรงตาหมึกมันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
นะ
ที่มันไม่ดูดอะคุณผู้ชม กรอบมากเลย
อันนี้มันตัวเล็กครับผมถ้าตัวใหญ่นะไอ้ตรงเนี่ยมันจะใหญ่มาก
หมึกทะเลนะไอ้ที่มันตรงเนี้ยที่ดูใหญ่ๆแล้วมือ <laughs> น่ากลัวอันนั้น
ตำซั่วล้ำขนาด
สุดยอดนะ ชิมมะละกอ ใครหรอกใครหรอก
แครอทก็หวานมากเลย
ไอ้เพลงนั้นพี่เกม ว่าใครหลอกมาฝาก
อันนี้
อ๋ออีกละ นี่อย่างนี้เลย กินง่ายดีมาเป็นพวง อื้อหือ
ครับ
ผมคิดว่าหนังมันจะเหนียวนะ ดูหนังมันหนาๆเนี่ยคิดว่าจะเหนียวตอนแรก ลองกิน
อร่อยหนึบ ไม่เหนียว
หนึบมาก กรอบกว่าหมึกยักษ์เยอะเลยอะ มา โอ้ย
ถ้าฟันดีพี่กลับว่า
จัมโบ้เลยเนี่ยโอ้ดูนี้ อื้อหือ
ไม่เหนียวนุ่มหนึบมาก
นุ่มเลย ไม่ต้องตัดมากอะเอาง่าย
ส้มตำคันลำ เข้ากับหมึกเลยอะส้มตำวันเนี้ย
ครับ
นัวมาก
เขาเรียกว่ารสมันตัดกัน โอ้โห โคนเบ้อเลยปลายหน่อยเดียว บีบจนเหงื่อออก ปูมันนั่นน่ะ เอาไปแกงเลยก่อนเอาไปแกงได้ไหมแกงหมึกทาโกะ เป็นไร
มันน่า
โอ้โห ดำปิด
หัวดำเหมือนนนเลย
ไม่ดำครับขาว
แซ่บมาก
เขาบอกว่าไอ้หมึกนี่มัน
ฮะ
พรางตัวได้นะพี่เกม
ฮะ
เปลี่ยนสีอะ
เหรอ
ตามธรรมชาติอะปลาหมึกอะ
ตามสถานการณ์ใช่ไหม
ใช่ คือมันหนีนักล่าไง
อุ้ย อุ้ย ไป แล้วแตกแค่ไหนเลย ครับ
เหงื่อออกเยอะ กว่าทุกวันนะเนี่ยวันนี้
ของมันแซ่บไง ถ้าของแซ่บเมื่อไหร่ก็เหงื่อออก ถึงแม้จะอากาศจะเย็น
มันขดหอยเลย <laughs> สูดจนติดแก้มมา มันนัวคักนัวขนาด
ไม่เกรงใจไตนี่ซดให้หมดเลยเนี่ยคุณผู้ชมน้ำเนี่ย <laughs> น้ำส้มตำเนี่ย ถ้าไม่เกรงใจไตแล้วสงสารไตน้องไตนะโอ้ยผมจะซดให้หมดเลยเนี่ย กลัวน้องไตทำงานเยอะ ให้คนอื่นเขาลองชิมกันบ้าง
สุดยอดนะ เดี๋ยวจะกินแต่โคนหนวดกับหัว <laughs> หมูนวลตุ้ยเลย
นั่นนั่นนั่น
อะไร
นวลตุ้งนวลตุ้ยอะไร
มันนิ่มครับมันนิ่ม
กลับแล้วนวลตุ้ยเหมือนกัน
มันนวลแต่นั่นดูนะ
เดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมพบเจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
ครับ บ๊ายบาย